สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับผมต้องบอกว่าทางเละมากๆเลย ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะเข้ามาตรงคอสะพานนะครับผมแล้วก็เข้าไปจอดข้างบนนู่น นะครับ ข้างบนนู่นนะครับ ทีนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะเทนานแล้วแหละนะครับผมอยากให้เจ้าของที่เทนานแล้วนะครับ แต่ว่าก็เห็นว่า มันจะหมดหน้าฝนแล้วมันยังไม่ตก แต่เผอิญพายุเข้านะครับผมโอเค ผมก็เลยจะไปเข้าเมืองหลายวันนะครับ นะเดี๋ยวให้คุณแม่เขาจัดการเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมอบเงินไว้ให้ 2,000 บาทนะครับผมก็คือสมทบ นะครับ สมทบทางมาที่จอดรถ
นี่เขาเปลี่ยนให้นั่งฝั่งนี้เหรอ
แม่ผมช่วยค่าเทหิน พอดีผมไม่อยู่หลายวัน 2-3 วันนี่แหละ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
ไม่เอาไว้เลย เพราะว่า ยังไงก็ต้องเทอยู่แล้ว ผมสมทบเท
เออ
อย่างนั้นเทตรงนี้ก่อนก็ยังดีนี่ ตรงนี้เละมากเลยนะ
เออแม่ก็คิดว่าถ้าหากเขาแจกค่าล้อแล้วแม่ก็
นี่ลงมานี่
เอาค่าล้อเทค่าบนแล้วค่าที่ชันๆอ่ะแล้วค่าเลี้ยงให้ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
อันนี้เป็นน้ำใจจากผมไม่ต้องซีเรียส เป็นน้ำใจ
น้ำใจแม่
<laughs> น้ำใจเหรอ
น้ำใจ
โอ
น้ำใจ้น้ำใจ
เนี่ยขอบคุณมากนะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็
ถ่ายรูปกับแม่นิดนึง
อืม
ครับ
อ่า
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปกันนิดนึง
เออทางเรื่องแบบนี้
อยู่ด้วยกันน้ำใจให้กันแม่มองกล้องหน่อยค่ะ
อืม เออเออน้ำใจนะ
ครับผม
ค่ะ
พอดีผมว่าจะเข้าพิษณุโลกสัก2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันหลุดไป3 วัน
อืม
เห็นว่าเขาจะมาจับฉลากพรุ่งนี้หนึ่งใช่ไหมวันจันทร์
ค่ะ
จับฉลากตรงนี้เราก็จะได้มา
เขาจะมาจับอีกรอบ ก็คือถ้าเขาจับฉลากแล้วไม่ก็
จัดล็อกกัน
เพราะว่าเผื่อมันพายุเข้าอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ช่วงหลังวันที่10ผมว่าเดือนนี้มันมีโอกาสตกอีกไง
อืม
อะไรเนี้ยช่วงปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คิดว่า
เพราะว่ามันก็เละเกินนะขับลงมา
แล้วก็ตรงทางเข้าเนาะมันมีหลุมใหญ่ใหญ่ที่เรา
ฝากเทข้างหน้าเลยนะ
เออเออ
เทนิดนึงก็ยังดีมันจะมีหลุมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันตึกอะไรอย่างเงี้ยตรงร่องนั้น
ต้องเอาอีกคนนึงมาเท